ความคืบหน้าล่าสุดเป็นไปตามคำทำนายทุกอย่างแล้วล่าสุดรัฐบาลลาว ก็อนุมัติให้สกุลเงินหยวนจากจีนมาเป็นสกุลเงินหลักของประเทศลาว ในขณะที่สกุลเงินกีบของลาวในอนาคตจะค่อยๆหายไปจากสารระบบของประเทศ นั่นก็เท่ากับว่าประเทศลาวได้ตกเป็นหนึ่งในมณฑลจีนไปแล้วยังไม่ต้องมีอะไรสงสัยอีกต่อไป ต่อไปก็จะเป็นสกุลเงินเรียวของประเทศเขมร ที่จะหายไปจากสารระบบของประเทศเขมรและเชื่อว่าเขมร ก็จะต้องหันมาใช้สกุลเงินหยวนเป็นสกุลเงินหลักเหมือนประเทศลาว ในอีกไม่นานเช่นกันเพราะน่าจะมีการวางแผนร่วมกันของสองผู้นำประเทศมานานแล้ว และก็ไม่น่าจะเกินคาดถ้าต่อมาสกุลเงินจากพม่า ก็จะใช้สกุลเงินหยวนเป็นสกุลเงินหลักประจำชาติเช่นเดียวกัน และแน่นอนว่าจีนโดยการนำของสีจิ้นผิง จะได้สามมณฑลในอาเซียนเป็นของจีนทั้งหมดอย่างแน่นอน สำหรับประเทศไทยแล้วคนที่สนับสนุนจีนก็คงจะรู้สึกมีความสุขกับข่าวนี้อย่างมาก แต่สำหรับคนที่เดินทางสายกลางและกลุ่มคนที่ยืนอยู่ข้างเสรีประชาธิปไตย ก็คงจะรู้สึกถึงความวิตกกังวลใจเป็นอย่างมากที่ตอนนี้ประเทศไทยกำลังถูกห้อมล้อมด้วยสามประเทศ ที่กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลจีนไปแล้ว และแน่นอนว่าขบวนการนี้ได้มีการทำงานกันมานานมากแล้ว ในความพยายามที่จะให้ประเทศไทยไปเป็นหนึ่งในมณฑลจีนเช่นกัน ไล่ตั้งแต่ระดับนักการเมืองพรรคการเมืองหลายพรรคเจ้าสัวข้าราชการระดับสูง และเจ้าขุนมูลนายที่ตกทุกข์ได้ยากหลายตระกูล คนพวกนี้ใครให้เงินก็สูญเสียศักดิ์ศรีของความเป็นชาติได้ทั้งหมด โดยเฉพาะคำพูดที่พูดกันมากว่า ปัจจุบันไม่มีแล้วระบอบคอมมิวนิสต์หรือระบอบประชาธิปไตยอะไร ทุกชาติล้วนค้าขายกันได้แบบอิสระกันทั้งนั้นโดยรู้อยู่แก่ใจว่าการกลืนกินประเทศเพื่อนบ้านได้ของจีน ล้วนเกิดขึ้นมาจากนโยบายเอาเปรียบและการเสนอกู้ยืมเงินจีนในอัตราดอกเบี้ยที่สูงมาก และต้องบีบให้ประเทศนั้นๆไม่มีทางเลือกอื่นได้ และสุดท้ายก็คือคนจีนจำนวนมากก็จะเข้ามาเป็นผู้ควบคุมกิจการสำคัญของประเทศแทน โดยมีผู้คนเจ้าของประเทศเป็นได้แค่เพียงแรงงานชั้นต่ำเหมือนลาวและเขมรต่อไปก็เมียนมา การยึดครองสามประเทศในภูมิภาคอาเซียนให้กลายมาเป็นมณฑลสำคัญของจีน แน่นอนว่าจีนจะสามารถขยายอำนาจทางทหารควบคุม กลุ่มประเทศในอาเซียนได้ทั้งหมดในอนาคต และจะขยายอาณาเขตในภูมิภาคมหาสมุทรแปซิฟิกทั้งหมด ไปจรดถึงมหาสมุทรอินเดียได้ไม่ยาก หากจีนเข้ามาสร้างฐานทัพทางทะเลในเขตมณฑลเขมรกับมณฑลเมียนมา และตั้งฐานปล่อยขีปนาวุธขนาดใหญ่ในมณฑลประเทศลาว ประเทศที่จะหนักใจที่สุดก็คือเวียดนามมาเลเซียฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซียที่ล้วนเป็นประเทศข้อพิพาททางหมู่เกาะและทางเขตเดินเรือกับจีน แต่อย่าลืมโดยเด็ดขาดว่าเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของจีนก็คือแผ่นดินสยามประเทศ หากจีนได้ครอบครองแผ่นดินไทยเมื่อไหร่ จีนจะกลายเป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทั้งในภาคเขตเศรษฐกิจพิเศษ แหล่งท่องเที่ยวและภาคอุตสาหกรรมการเกษตรขนาดใหญ่ของโลก แต่ผมเชื่อมั่นว่าแผ่นดินของพระศาสดาของโลก ที่จะลงมาเกิดบนแผ่นดินสุวรรณภูมิแห่งนี้ จะไม่มีวันตกไปเป็นเมืองขึ้นของใครทั้งนั้น นักวิชาการทำนายเอาไว้ว่าสามมณฑลของจีน จะกลายเป็นสมรภูมิรบที่หนักหน่วงรุนแรงที่สุดของภูมิภาคอาเซียน และผมเคยทำนายเอาไว้ว่าจีนจะต้องรบกับสหรัฐอเมริกาแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ และจะเป็นการนำเอากลุ่มประเทศอาเซียนเข้าสู่สภาวะสงครามกันเองด้วย โลกจะถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจน ที่จะห้ำหั่นกันด้วยอาวุธหนักทุกชนิดที่มีอยู่ และประเทศไทยก็จะถูกแบ่งออกเป็นสองขั้วในสงครามครั้งนี้ด้วย ผู้พ่ายแพ้สง